สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Manny Lifestyle tv ในช่วงของ Q and A Thursday ค่ะ วันนี้โฟต้องขออภัยนะคะ คลิปอาจจะออกช้าหน่อยนะคะ นี่เป็นช่วงประมาณน่าจะประมาณ เดี๋ยวโฟดูนาฬิกาน่าจะประมาณห้าโมงเย็นบ้านเรานะคะ ปกติคือแบบว่าคือแบบเช้ามาวันพฤหัสเนี่ยทุกคนก็จะได้นะคะได้ดูนะคะ แล้วก็ได้ฟังเรื่องราว Q and A Thursday นะคะ เป็นเรื่องราวของนะคะแฟนคลับนะคะ เป็นคำถามจากแฟนคลับ แล้วก็แฟนเพจใน Facebook ของโฟนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โฟก็มีเรื่องราวแล้วก็มีคำถามนะคะ จากน้องคนนึงนะคะ ขอไม่เอ่ยนามนะคะ ขอแบบเอ่ยนามสมมุตินะคะ ขอแบบให้นามสมมุติว่าน้อง A แล้วกัน เพราะว่าคือน้องไม่ต้องการที่จะ ออกนามจริงนะคะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็คือเป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ที่ตัวโฟเองเนี่ยเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ โฟก็จะมานะคะให้คำแนะนำแล้วก็ ไขข้อข้องใจช่วยน้องแก้ปัญหานะคะ ในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนี่นะ <laughs> ก็คือนะคะ น้องเขียนเข้ามาว่านะคะ พี่โฟคะคือหนูมีปัญหาคือตอนนี้ โฟขออนุญาตอ่านนะคะหนูมีหนูมีปัญหาคือหนูกำลังคบกับหนุ่มต่างชาติอยู่สองคนพร้อมกันนะคะ แล้วทั้งสองคนเนี่ยหน้าที่การงานหน้าตาทุกอย่างคือ คือเข้าเป้าคือดีนะคะ ดีทั้งสองคนเลยแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็คือจริงใจกับน้องด้วยนะคะ แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็พร้อมที่จะมาเมืองไทยแล้วก็มา ขอน้องเอแต่งงานนี่นะคะคือฟังแล้วนะคะโฟบอกได้เลยว่าคือมันเป็นอะไรที่แบบคือค่อนข้างที่จะแบบนะเข้าสถานการณ์ที่ลำบากใจมากๆ แล้วคำถามนะโฟจะ อ่าอ่านคำถามแล้วก็จะแก้นะคะ จะแนะนำไปเป็นประเด็นประเด็นเลยนะคะ โฟแยกออกมามีทั้งหมดสี่คำถามแล้วก็สี่ประเด็นด้วยกันนะคะ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะน้องบอกว่า หนูอยากจะขอคำแนะนำจากพี่โฟว่าหนูจะเลือกเดทยังไง เพื่อที่นะคะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ติดต่อน้องคือติดต่อน้องทุกวันนะคะ คือวันละหลาย ๆ ครั้งแล้วก็คือเหมือนประมาณว่าคือเช็คแล้วก็คุยกันตลอดเลยคือแชทสองคนพร้อมกันนะคะ แล้ว หนูจะเลือกเดทยังไงนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยคือคุยแล้วก็เช็คหนูตลอดเวลา เพราะถ้าเลือกไปเดทกับอีกคนนึง แล้วเราจะขาดการติดต่อกับอีกคนนึง นะคะ หนูจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้โฟขอต้องขอโทษด้วยนะคะ คือโฟเป็นหวัด <laughs> ไม่สบายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ อาจจะแบบคือมีน้ำมูกเล็กน้อยนะคะ พูดไปแล้วก็ อืมนะ <laughs> สั่งน้ำมูกไปนะคะต้องขออภัยด้วยอ่ะมาเข้าประเด็นนะคะว่าการแชทกับผู้ชายสองคนพร้อมกันนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่าเขาสองคนโอเคกับเราเราต้องการที่จะตัดสินใจเลือกเดทจะเลือกเดทยังไงนะคะ ก่อนอื่นพี่โฟต้องบอกเลยนะว่าคือ situation นี้เหตุการณ์นี้นะคะมันเป็นอะไรที่ hard มากๆคือ hardcore มาก เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะนะคะพี่โฟบอกไว้ก่อนว่าคือเราไม่สามารถในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถที่จะเหยียบเรือสองแคมไปได้ตลอดรอดฝั่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้สถานการณ์ตรงนี้ นะคะพี่โฟต้องบอกก่อนว่าการที่แชทกับฝรั่ง การที่แชทกับฝรั่ง มันเป็นเพียงมันเป็นเพียงแค่การแชทคือเรายังแชทอยู่มันยังไม่มี action ยังไม่มีอะไรที่จะแบบคือสามารถที่จะมายืนยันได้นะคะพี่เคยบอกไปแล้วนะคะว่าตราบใดที่เรายังไม่ได้แบบคือเขายังไม่ได้ take action มีแค่คำพูดไม่ว่าจะเป็น plan ที่ perfect ขนาดไหนนะคะน้อง A ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ว่าเราจะแชทสักกี่คนนะคะเขาจะแบบคือพูดว่า รักเราจริงจังพร้อมที่จะแต่งงานอะไรมากแค่ไหนก็ตามตราบใดที่ยังไม่ได้เจอตัวจริงตราบใดที่ยังไม่ได้มี action ให้เราเห็นนะคะอย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้สถานการณ์ตรงนี้พี่โฟก็ ขอพูดในประเด็นนี้นะคะว่าอย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะขอให้เลือกเจอก่อน นะคะขอให้เลือกเจอก่อน ขอให้เราได้เจอทั้งสองคนก่อนนะคะว่านะคะเขาจะ treat เรายังไงพอมาเจอตัวจริงโลกแห่งความจริงกับโลกในการแชทโลกออนไลน์ที่เราแชทกันผ่านข้อความมันไม่เหมือนกันนะคะแม้กระทั่งคุณจะได้คุยสกายหรือว่าเห็นหน้ากันทุกวันก็ตามเมื่อมาเจอตัวจริงแล้วเหตุการณ์มันจะเปลี่ยน มันจะไม่เหมือนที่แชทมันแต่พี่ว่าไม่ได้บอกว่ามันมันมันเป็นทุกคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางคู่ก็แชทกัน perfect พอมาเจอตัวจริงแล้วคลิกตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นนะคะเพราะฉะนั้น ข้อตรงนี้พี่พี่บอกไว้เลยว่าคืออย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกว่าเราจะได้เจอนะคะอ่ะแล้วมาประเด็นที่สองว่าเขาจะมาสองคนนะคะ คือคนนึงเนี่ยมาได้สองอาทิตย์อีกคนนึงมาได้หนึ่งเดือน อ่าแล้ว แล้วหนูจะหนูจะเลือกที่จะเจอใครใครก่อนยังไงดีคือเจอแล้วจะได้ไม่ไม่แบบคือจะได้ไม่คือทำให้ทั้งสองคนเนี่ย พูดง่ายๆว่า คือน้องไม่อยากจะเสียใครคนใดคนหนึ่งไป นะคะซึ่งพี่บอกพี่บอกตรงๆนะคะว่ามันเป็นไปไม่ได้แม้กระทั่งในสถานการณ์ของตัวพี่เองพี่พี่จะต้องยอม loss คือ คือจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเราไม่สามารถที่จะแบบคือ keep สองคนไว้ได้ พร้อมกันนะคะเพราะว่าในจุดตรงนี้คือมันมีปัญหาตรงที่ว่าหนึ่งคือเราแชทกับเขาอยู่ตลอดเวลาคือพอเวลาถ้าเราหายไปนะคะคนเรามันคุยกันทุกวันพอเราหายไปวันหนึ่งนะคะหรือว่า สองสาม วันเนี่ยคือไม่ติดต่อกันเลยอะ่ะคือผู้ชายเขารู้อยู่แล้วนะคะว่าคือเราจะต้องมี something wrong นะคะแล้วตรงนี้นะคะพี่ก็บอกได้เลยว่าคือฝรั่งเวลาที่เขาแชทกับเราอ่ะเขาก็ไม่ได้แชทคนเดียวด้วยเขาไม่ได้แชทกับเราคนเดียวอย่าเชื่อนะคะอย่าหลงว่าเขา แชทกับเราจริงจังกับเราคนเดียว คือตรงนี้พี่กล้าการันตีคือ ไม่มี ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน้อง A นะคะขอให้ใช้ feeling ขอให้ใช้ความรู้สึกของเราในการตัดสินที่เราจะเจอที่หนูจะเลือกเจอคนใดคนหนึ่งให้เลือกเจอคนที่เรารู้สึกว่า เราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราคุยด้วยแล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขเราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองคือมันต้องใช้ feeling มันต้องใช้ความรู้สึกในการตัดสินในตอนที่เราคุยกันแล้วใครที่สามารถที่จะมาเจอก่อนได้ ขอให้เรา เลือกคนนั้น นะคะเลือกคนที่เขามาเจอแล้วคนนั้นน่ะคือ take action กับเรา คือพอมาเจอกันจริงๆเราจะรู้หนูจะ feel ได้เองว่าผู้ชายคนนี้ treat หนูยังไงนะคะพอมาเจอกันแล้วเขามีลักษณะมีปฏิกิริยายังไงกับเรานะคะตรงนี้นะคะน้องเอจะต้องคือใช้ตรงนี้เป็น เป็นสิ่งตัดสินนะคะว่าใครที่ take action ก่อนคือไม่ใช่แค่คำพูดอะ หนูสามารถที่จะเลือกคนนั้นแล้วสิ่งที่เราจะพิจารณาอะถ้าในเรื่องถ้าเราจะพูดไปในเรื่องของ financial เรื่องของหน้าที่การงานคือตรงนี้น้องเอต้องรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าคนไหนหน้าที่การงานเป็นยังไงนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้ใช้ให้เราใช้ feeling ให้เราใช้ความรู้สึกเป็นการตัดสินนะคะแต่ไอการที่หนูหนูถามพี่ว่าหนูจะเลือกเดทยังไงคือหนูอยากจะเดททั้งสองคนแล้ว ไม่อยากจะสูญเสียคนใดคนหนึ่งไป นะคะคืออยากจะเดทอยากจะเดทให้ได้ทั้งสองคนถ้าในสถานการณ์ของหนูอ่ะมันจะเป็นไปได้ยากนะคะเพราะว่าคนนึงมาสองอาทิตย์คนนึงมาหนึ่งเดือนคือถ้าคุณหายไปอ่ะคือตรงเนี้ยมัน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  lost อยู่แล้วค่ะคือเราอย่างที่พี่โฟบอกแต่แรกคือหนูไม่สามารถที่จะเหยียบเรือสองแคมหรือว่าจับปลาสองมือ ให้มันได้ไปตลอดรอดฝั่งมันเป็นไปไม่ได้ต้องยอม lost ต้องยอมเสียนะคะแล้วถ้าคุณไม่เลือกสักทีอ่ะ ถ้าถ้า you play hard มากๆคือเหมือนประมาณว่า ปฏิเสธเดทเขาบ่อยๆครั้งเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคือฝรั่งเขาไม่เขาเขาไม่เขาไม่รอนะเหมือนประมาณว่าถ้า you play hard มากๆอ่ะผู้ชายบางคนเขาไม่ได้ไม่ได้ชอบแล้วเขาก็จะ เกิดความคิดได้ว่ายังไง you ต้องมีคือคุณคุยหลายคนคุณมีตัวเลือกแน่นอนนะคะแล้วเขาก็จะหายไปแล้วหนูก็จะไม่ได้ใครเลยสักคนนะคะเดี๋ยวนะคะคือตอนนี้พี่ขอตัดวิดีโอตัดคลิปออกเป็นสองตอนนะคะเดี๋ยวอันนี้เรา stop กันไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอใน part ที่สองนะคะ